คืนฝนตกเด็กสองคนยืนตัวสั่น แต่พอฉันเข้าไปช่วย กลับมีบางอย่างจับไหล่ฉันจากด้านหลัง หญิงร่ำรวยก้าวลงจากรถหรูกลางฝนโปรย ลมเย็นปะทะแก้ เสียงฝนซัดใส่พื้นดังเปาะๆไม่ขา เธอชะงัก เพราะเห็นเด็กชายตัวเล็กยืนกอดน้องสองคอ เสื้อผ้าชุ่มน้ำจนเกรด ดวงตาเด็กสั่นระริกเหมือนจะร้องอี หญิงร่ำรวยยกมือปาดฝอออกจากใบหน้าตัวเอง กลิ่นดินเปียกโชยมาปนกลิ่นถนนเก่าๆทำให้ใจแป่ว เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว รองเท้าหนังราคาแพงจมลงในน้ำขังจนเกิดเสียงดังแฉ เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น ไหล่เล็กๆสั่นจนเห็นชัด สายตาเขามองเธอแบบหวาดๆเหมือนเจ็บปัว เหมือนกำลังปิดบาอะไรบางอย่าง หญิงร่ำรวยพยายามเอ่ยคำถา แต่ลมฝนพัดแรงตัดเสียงเธอหายวับสระไม้มาลาย หัวใจเธอเต้นแรงผิดจังหะ ความรู้สึกอุ่นๆปนเย็นแล่นวาบขึ้นมาตามสันหะ เด็กน้อยค่อยๆเงยหน้ามอง แววตาแดงก่ำเหมือนผ่านอะไรหนักหนาเกินเด็ก เขาขยับปากจะพูดบางหย่อ แต่เสียงสะอื้นของน้องในอ้อมแขนตัดคำพูดนั้นหะ หญิงร่ำรวยเอื้อมมือไป ปลายนิ้วแทบไม่แตะตัวเด็กแต่กลับรู้สึกถึงความเยะแผ่ซ่านออกมาจากร่างเละ เหมือนความลับบางอย่างกำลังไหลออกมาตามสา บางอย่างที่เธอไม่แน่ใจว่าอยากรู้จริงๆหะ ทันใดนั้น เสียงคล้ายถอนหายใจของเด็กดังขึ้นเบาๆ ใบหน้าเขาซีดเผือดเหมือนคนใกล้หมดแรง แล้วประโยคสั้นๆที่เขากระซิบออกมา ทำให้หญิงร่ำรวยตัวชาเหมือนถูกฝนเย็นจะสาดเข้ากลางหัด เธอหยุดหายใจไปครู่ เพราะคำที่เด็กเอ่ยออกมาไม่ใช่คำขอคอวอ ไม่ใช่คำบอกเล่าธรรมดา แต่เป็นคำที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังค่อลงช้าๆ ก่อนที่เขาจะพูดต่อ ดวงตาเด็กชายก็เหลือบไปทางมุมมืดข้างอา สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนเห็นบางสิ่งที่เธอไม่อาจมองเอ มือของเด็กชายสั่นแรงขึ้น เขากอดน้องแน่นกว่าเดิม ฝนที่ซัดไม่หยุดทำให้เสียงรอบข้างพร่าเลือน กระทั่งเธอได้ยินคำต่อมาของเขาแบบขาดๆที่ทำให้ร่างเธอหนาวสถานตั้งแต่ต้นคอถึงปลายมือ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง หญิงร่ำรวยเริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เด็กหิวเห ไม่ใช่เด็กเร่ร่อ แต่เป็นบางอย่างใหญ่กว่านั้น ใหญ่จนทำให้หัวใจเธอเต้นผิดจังหะ ต่อจากนั้น เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง น้ำฝนไหลอาบสองแก้มเหมือนน้ำตาที่กลืนไม่ และเขาพูดประโยคที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดขยับ ผม ไม่รู้จะไปไหน เสียงของเด็กชายเบาราวกับลมหายใจสุดท้อ ใบหน้าเล็กๆซีดจัดจนเห็นเส้นเลือดบางๆข้างขา หญิงร่ำรวยรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น จนหายใจได้ยากเหมือนถูกฝนบีบคอเอาสระไม้มาลาย เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกนิด แต่ทันทีที่เธอจะเอ่ยถาม เด็กชายก็ถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าเล็กๆกระแทกน้ำขังจนสาดใส่ขากางเกงเธอเป็นวงกว้าง สายตาเขาไม่ใช่แค่หวาดกลัว แต่เหมือนกำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาจากด้านหลังเธอ หญิงร่ำรวยขมวดคิ้ว ความรู้สึกแปลกๆแล่นขึ้นกระดูกสันหะ เหมือนมีสายตาอีกคู่จ้องมาจากที่ที่เธอมองไม่เห็น เสียงลมหอบของเด็กชายเริ่มหนักขึ้น ตัวน้องสาวที่เขาอุ้มไว้ก็สั่นเย็นจนหน้าตกสระไอไม้ม้วน หญิงร่ำรวยยื่นมือออกไปอีกครั้ง แต่คราวนี้ปลายนิ้วเธอสั่นจนแทบแตะอากาศไม่ถู เด็กชายกระซิบ เสียงแผ่วเหมือนเส้นไหมเปียกฝาก เขา กลับมาแล้ว คำสั้นๆนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วครู่ ลมหายใจอุ่นๆของเธอกลายเป็นลมเย็นวาบเหมือนมีใครเป่าที่ต้นคอ ฝนรอบตัวเหมือนตกแรงขึ้นทันที จนเสียงที่พื้นดังเหมือนเสียงเท้าหนักๆกำลังเดินเข้ามาสระไอไม้ม้วน หญิงร่ำรวยเหลียวหลังหันไป แต่เห็นเพียงความมืดและไฟถนนริบหรี่ที่สั่นไหวเพราะสายฝน ไม่มีเงาคนไม่มีการเคลื่อนไหว แต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุหน้าอะ เด็กชายส่ายหน้าเบาๆ เหมือนบอกให้เธออย่าเหลีย ดวงตาเขาแดงจัดเหมือนกำลังกลั้นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรพูดออกมา น้องสาวในอ้อมแขนร้องแผ่วๆเหมือนรู้ว่ามีบางสิ่งใกล้เข้ามาเรื่อ หญิงร่ำรวยยื่นมือไปแตะบ่าของเด็ก และทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวเย็นเฉียบ ภาพบางอย่างแล่นวาบเข้ามาในหัวเธอ ภาพบ้านไม้เก่าครึ้ม เสียงตะโกนโกรธจัดของผู้ชา เด็กสองคนวิ่งหลบอยู่หลังประตูที่เปิดแง้ม และเงาดำของใครบางคนยกมือสูงเหมือนจะฟาดลงมา เธอสะดุ้งเฮือก ผละมือกลับ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เด็กชายมองเธอด้วยสายตารู้ว่าทุกอย่างถูกเห็นแล้ว ฝนยังคงตก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงฝนธรรมดาอีกต่อสระไม้มาลาย มันเหมือนเสียงเคาะประตู เสียงเตือน เสียงเร่งให้รีบหนี ก่อนบางสิ่งจะตามทันพวกเอ เด็กชายสูดหายใจลึก และพูดอีกครั้งด้วยเสียงที่สั่นจนเกือบขา เขากำลังมาหาเราตรงนี้ หญิงร่ำรวยยืนนิ่ง ความเย็นไหลผ่านแผ่นหลังเหมือนมีมือเย็นๆวางทาบน เธอรู้ได้ทันที ว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้กว่าที่ทุกคนคิด และก่อนที่เธอจะทันขยับตัว เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นจากด้านหลังเธอ ช้าๆชัดขึ้น เรื่อยๆราวกับกำลังจงใจจะให้ทั้งเธอและเด็กชายได้ยินทุกก้า ฝีเท้านั้น ใกล้ขึ้น ใกล้จนหญิงร่ำรวยรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆที่พื้น เหมือนพื้นถนนกำลังเตือนไม่ให้เธอหัดกลับไปมอง เธอกัดริมฝีปาก ลมหายใจเริ่มสั้น ไหล่แข็งเกร็งเหมือนถูกลวดเย็นๆรัดแน่นเข้าเรื่อ เสียงหัวใจเต้นดังในหู ดังจนกลบเสียงฝนที่กระแทกลงมารอบต่อ เด็กชายพูดเบาๆอย่า หัดไปนะ คำเตือนนั้นทำให้เส้นประสาททั้งร่างของเธอตึงเครีย ร่างกายสั่งให้วิ่ง แต่ขากลับแข็งราวกับติดอยู่ในโคลนหนาเหนีย ฝีเท้าข้างหลังหยุดลงกระทันหัน เงียบ นิ่ง จนหญิงร่ำรวยรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกจากปอของเธอ เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น จนแขนเล็กๆสั่นไม่หัก ดวงตาเขามองเลยไหล่เธอไป เหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ตรงจุดนั้น แม้เธอจะไม่หันไปดู แต่ก็รู้ ว่ามันอยู่ใกล้พอให้ได้ยินลมหายใจของเอ ลมเย็นว่าพัดเฉียดต้นคอเธอ เย็นจนเหมือนน้ำแข็งกรีดผิก ทำให้ผิวหนังลุกชันจนเจ็บกับ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เบา แหบ เหมือนเสียงของคนที่คอขาดน้ำ อยู่ด้านหลังเธอ เรียกชื่อ ของเด็กชาย หญิงร่ำรวยตัวสั่น เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนมีชีวิต มันแผ่วทุ้ม ลากยาว เหมือนมาจากลำคอที่บุบบา เด็กชายเม้มปากจนเลือดซึม ดวงตาเบิกกว้าง และกระซิบกับเธอ เขามาตามเราก็เพราะ เราเห็นตอนที่เขาทำร้ายแม่ คำครึ่งครึ่งกลางกลางนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางกระดูกสันหักของหญิงร่ำรวย เธอชาวาบทั้งตัว และรู้ทันทีว่าฝีเท้าเมื่อครู่ ไม่ใช่ของใครที่ยังมีละมหา เธอกลืนความหวาดกลัว แล้วเอื้อมมือไปคว้าแขนเด็ก เพราะรู้ว่าถ้าไม่หนีตอนนี้ จะไม่มีโอกาสไหนอี แต่ทันทีที่ปลายนิ้วเธอแตะแขนเขา เงาหนักๆบางอย่าง วางลงบนไหล่ของเธอจากด้านหลัง กดแน่น หนักจนกระดูกไหล่แทบสระแอ ลมหายใจเย็นเฉียบ เป่ารดแก้มของเธอ ใกล้จนเธอได้กลิ่น กลิ่นเหล็ก กลิ่นสนิท กลิ่นเรือ หญิงร่ำรวยหลับตาแน่น เพราะรู้ว่า ตอนนี้ เธอไม่ได้ยืนอยู่กันแค่สามคนอีกต่อ เสียงกระซิบเย็นเฉียบ ดังข้างใบหูเธอ อย่า พา เด็ก ไป เสียงนั้นทำให้ร่างเธอเกร็งจนแทบขยับไม่ได้ เด็กชายร้องเรียกเธอเบาๆ เหมือนขอให้รีบ แต่เงาที่จับไหล่เธอไว้ กลับกดแน่นขึ้น ช้าๆ เหมือนตั้งใจจะฉีกเธอออกจากเด็ก และในจังหวะที่เธอกำลังตัดสินใจ ว่าจะหัน หรือจะวิ่ง เสียงฝีเท้าจากในซอยข้างหน้า ดังขึ้นอีกชุด เร็วกว่า หนักกว่า และดูเหมือนกำลังวิ่งเข้ามาหาเขาสระแอเช่นกัน เสียงฝีเท้าอีกชุด ดัง ตุบตุบตุบ ถี่ขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนคนกำลังวิ่งสุดแรงฝ่าฝนและน้ำขัง ตรงมาที่พวกเอ หญิงร่ำรวยเริ่มหายใจติดขัด เพราะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเสียงที่ใกล้เข้ามา เป็นคน หรือไม่ใช่คน เงาที่กดไหล่เธอไว้ยังไม่ขยา น้ำหนักนั้นเย็นเฉียบ เหมือนมือที่ไม่มีเลือดไหความเย็นซึมทะลุเข้ากล้ามเนื้อจนถึงกระดูกทำให้ร่างกายเธอสั่นจนควบคุมไม่ได้ เด็กชายมองไปทางเสียงวิ่งนั้น ดวงตาเบิกกว้างกว่าเดิม ไม่ใช่ความหวาดกลัวเหมือนเมื่อ แต่เป็นความตระหนก ราวกับรู้ว่าเสียงนั้น อันตรายไม่แพ้เงาที่อยู่หลังเท เขาส่ายหน้าแรงๆ กระซิบเสียงสั่น อย่าให้เขาเจอเรานะ อย่าให้เขาเห็นเนาะหญิงร่ำรวยขยับริมฝีปาก อยากถามว่า ใคร แต่เสียงเธอกลับไม่ออกมา เพราะเงาข้างหลังกำลังโน้มตัวเข้ามาใกล้กว่าที ลมหายใจเย็นจัด พัดผ่านซอกผมของเธอ จนเส้นผมลอยขึ้นเหมือนถูกมือมืดๆยกเล เสียงกระซิบช้าๆดังขึ้น ตรงข้างหูเธอ ทุกคำหนักราวกับหยดเลือดที่หล่นลงบนพื้นซีเมนต์เขา กลับมา เพราะ พวกมัน หนี หญิงร่ำรวยกำมือแน่น พยายามยื้อแรงกดบนไหล่ แต่เหมือนพยายามผลักกำแพงหิเด็กชายเริ่มร้องไห้ น้ำตาผสมฝนไหลบนใบหน้าเล็กๆ เขากอดน้องสาวแน่นจนเห็นนิ้วซี ฝีเท้าจากในซอย ใกล้จนได้ยินเสียงรองเท้าเสียดน้ำ เสียงลมหายใจหอบหนัก เหมือนคนไล่ตามเหยื่อ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงตะโกนเบาๆ แหบพร่า ไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงผู้หญิง แต่เป็นเสียงผู้ชา ที่ขาดห่วง เหมือนสายเสียงถูกฉีกมาก่อ เอาเด็ก คืนมา เด็กชายสะดุ้งเฮือก หญิงร่ำรวยรู้สึกเหมือนเลือดในตัวเย็นตัวลง ทีละหยด ทีละส่วน ฝีเท้าในซอยหยุดลง เงียบสนิท เหมือนคนคนนั้นกำลังมองพวกเขาอยู่ในความมือ เด็กชายกระซิบอีกครั้ง เสียงเบาเหมือนกำลังขาดอา เขาไม่ควรจะเดินได้ เขาไม่ควรจะออกจากบ้า แต่คืนนี้ เขาตามเราออกมาจริ หญิงร่ำรวยพยายามตั้งสติ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเจ็บซี่โค เธอต้องทำอะไรสักอะ ต้องช่วยเด็กพวกนี้ แต่ไหล่เธอยังถูกเงาหนักๆกดเอาไว้ ราวกับขังเธอให้ยืนเป็นเป้ แล้วจู่ๆ เงานั้นก็กระชากไหล่เธอแรง จนร่างเธอเซไปข้างหน้า เหมือนต้องการผลักเธอออกจากเด็กสองคอ เด็กชายร้อง อย่า เสียงนั้นทำให้หญิงร่ำรวยสะดุ้ง และเงาหลังเธอ หยุดนิ่งในทันที เหมือนคำว่า อย่า เป็นคำสั่งที่มันไม่อาจฝ่อ แต่เสียงฝีเท้าจากในซอย กลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าทุกครั้งที และเสียงผู้ชายนั้น ดังชัดขึ้น พวกสระแอ หนีไม่พ้อ หญิงร่ำรวยกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก มือเย็นชื้น เธอรู้แล้ว ว่ามีสองอย่างกำลังเข้าหาเด็กสองคนนี้ จากสองทิศทาง และเธอ ติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างสิ่งที่มองไม่เห็นกับสิ่งที่เธอไม่อยากเห็นเลยในความมืดฝนค่ำคืนก่อนเธอจะทันได้ขยับ เสียงกรีดร้องของน้องสาวในอ้อมเด็กชาย ดังลั่นฝ่าฝน ฝนยังคงตกหนัก เสียงกรีดร้องของน้องสาวลอยก้องกลางถนนเปียกชื้น หญิงร่ำรวยคว้าตัวเด็กชายกับน้องเข้ามาใกล้ กอดทั้งสองไว้ในอ้อมแขน แม้ขาเธอจะสั่น แม้หัวใจจะเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เงาหนักที่เคยกดไหล่เธอไว้ ค่อยๆคลาย ราวกับยอมถอย เมื่อเห็นเธอโอบเด็กทั้งสอง เหมือนมันยอมรับว่า เธอปกป้อง ไม่ใช่ พาไป ขณะเดียวกัน เสียงฝีเท้าจากในซอย หยุดลงอย่างกระทันหัน ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีเสียงวิ่ง มีเพียงความเงียบว่างเปล่า ว่างจนได้ยินเสียงฝนกระทบพื้นอย่างเดียวดาย เด็กชายเงยหน้ามองเธอ ดวงตาแดงก่ำ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความโล่งใจบางหย่อ เขากระซิบเบาๆ แม่บอกว่า ถ้ามีคนดีมาช่วย เขาจะไป หญิงร่ำรวยชะงัก หันมองไปด้านหลัง เงาที่เคยจับไหล่เธอ ค่อยๆจางหายไปในสายฝน เหมือนละลายไปกับลมกลางคืน ไม่มีความเย็น ไม่มีลมหายใจแปลกประหลาด เหลือเพียงกลิ่นดินเปียก และลมหายใจสั่นๆของเด็กสองคนในอ้อมแขนเธอ เสียงในซอยก็เงียบ ราวกับสิ่งที่วิ่งตามมา ไม่เคยมีอยู่จริง หญิงร่ำรวยพาเด็กทั้งสองออกจากถนนมืด เข้าแสงไฟจากหน้าร้านที่ยังเปิดอยู่ ความสว่างทำให้ทุกอย่างดูปลอดภัยมากขึ้น เด็กชายเงียบ แต่มือเล็กๆของเขากุมเสื้อเธอแน่น เหมือนรู้ว่า เขาไม่ต้องหนีอีกต่อไป เธอยิ้มบางๆ แม้ในใจยังสั่น แต่ยิ้มที่จริงใจที่สุดในชีวิต เพราะเธอรู้ว่า คืนนี้ เธอได้ช่วยชีวิตสองชีวิต และได้ส่งใครอีกคน ให้ไปสู่ที่ที่เขาควรอยู่นานสระแอ ฝนเริ่มเบา ลมอุ่นพัดผ่าน เหมือนค่ำคืนนี้ ค่อยๆกลับสู่สภาวะที่ควรเป็น หญิงร่ำรวยก้มลงถามเด็กชาย เสียงนุ่มที่สุดเท่าที่เธอเคยใช้กับใคร ไปบ้านพี่ไหม ไปเริ่มใหม่ด้วยกันนะ เด็กชายพยักหน้า ช้าๆ แต่มั่นคง เธอพาทั้งสองเดินออกจากตรอกนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เพราะรู้ดีว่า ทุกอย่างที่ควรจบ ได้จบลงแล้ว และค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความกลัว ได้เปลี่ยนเป็นคืนที่เธอพบ ครอบครัวใหม่ โดยไม่ตั้งใจ ด้วยหัวใจที่สั่น แต่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เรื่องของเธอ กับเด็กสองคนในคืนฝนตก จบลงด้วย การได้เริ่มต้นใหม่ แทนที่จะเป็นการถูกความมืดกลืนกิน